แจกความสดใส แอนโทเนีย มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์หลังมงลง แอนโทเนียโพซิลมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ประเดิมธรรมเนียมผู้ชนะ MUT ด้วย Morning Breakfast ซึ่งเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีที่สาวงามที่ชนะเลิศจะออกมาเปิดภาพการให้ชมหลังรับมงในยามเช้าณห้อง Presidential Suite โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน แอนโทเนียโพสต์อินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษแปลได้ว่า ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เกินความคาดหมายจริง ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่เชื่อในตัวฉันและศักยภาพของฉันที่จะเติบโตเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณทีมงานและครอบครัวของฉันที่อยู่กับฉันตลอดการเดินทางครั้งนี้ ฉันเป็นเพียงผู้หญิงอีกคนที่มีความฝันและความหลงไหล เด็กสาวผู้กล้าที่จะฝันถึงความฝันอันไร้ขอบเขตและก้าวข้ามขอบเขตของฉัน ฉันหวังว่าฉันจะเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนและเป็นแสงนำทางให้คุณเดินตามความฝันด้วยความกล้าหาญ ความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นคนเดียวที่จะหยุดคุณได้คือตัวคุณเอง ใช้พลังและเสียงของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเป็นพลังที่ดีให้กับผู้คนรอบตัวคุณ ขอสัญญาว่าแอนจะสะพายสายสะพายไทยแลนด์คล้องใจด้วยความสง่างามและภาคภูมิใจเพื่อเป็นตัวแทนประเทศและปรสระประชาชนของเราด้วยความภาคภูมิใจ